สปอยกากากทหารมดตัวจ้อย แมลงอะไรเอ่ยอยู่กันเป็นชุมชน กระผมเป็นทหารมดครับ นับจากซ้ายมาขวาคือลำดับที่เก้าคือผมเองครับ Yeah ห้องเรียนสอบเรียนให้แก่พวกเราโลกอันกว้างใหญ่พวกเรามดตัวกระจิตริดถึงแม้เราจะตัวเล็กแต่ก็มีผลดีนะจ๊ะพวกเราฝึกฝนกันอย่างเหนื่อยมากทั้งชกมวยฝึกกัดมากมาย ทุกตัวต่างทุ่มเทกำลังกันอย่างมากมาย ทั้งยกน้ำหนักและวิ่งทุกตัวตั้งใจฟังคำสั่งจากหัวหน้า เวลาถูกเหยียบอยู่ใต้รองเท้าให้หลบเข้าไปซ่อนในร่องของพื้นรองเท้านะ นี่เป็นการฝึกการช่วยเหลือ ตัวเองแบบเฉพาะหน้า เวลาแผ่นดินไหวไม่ต้องตกใจให้หมอบลงกับพื้น การต่อสู้ครั้งนี้ดุเดือดจริงๆ ตั๊กแตนตำข้าวที่ว่าแข็งๆก็คงไม่ชนะตลอดไปหรอก น่าเสียดายที่นี่เป็นแค่สนามสนามฝึกซ้อม หลังจากการฝึกซ้อมผมเป็นทหารเต็มตัวทำหน้าที่หลายอย่างเช่น คอยกำกับการสัญจร ตรวจสอบประชากร ขอโทษนะคุณเข้าไปไม่ได้ ขับรถหนอนลงมา ขโมยอาหารของมด จะหนีไปไหนเจ้าหัวขโมยป้องกันไม่ให้เกิดความวุ่นวาย และต่อสู้เพื่อป้อง ปกป้องคุ้มครองนางพญา แต่สุดท้ายก็เป็นเพียงแค่ความฝัน ตอนนี้ผมแก่แล้วผมเป็นทหารปลดประจำการผู้มีเกียรติคนหนึ่ง ทุกวันผมจะแอบแอ่นหลังนอน เอกเขนก ชมพระอาทิตย์ตกอย่างสบายใจ พอพระอาทิตย์ลับฟ้าไปแล้ว ผมก็จะนอนหลับพักผ่อนอย่างไร้กังวล สปอยกากาก อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้